สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 4 คนทำชั่วใส่ใจฟังปากที่เลวร้ายและคนมุสาให้ความสนใจแก่ลิ้นหายนะในข้อนี้บอกว่าคนชั่วและคนโกหกมักจะสนใจคำพูดบิดเบือนหรือคำพูดโกหกส่วนคนชอบธรรมจะไม่สนใจสิ่งเหล่านั้นจะรังเกียจคำพูดโกหกแต่จะสนใจในคำตักเตือนจากพระคำของพระเจ้าเมื่อใครก็ตามที่ใจของเขาเป็นจิตใจที่ชั่วร้ายเขามักจะพร้อมที่จะฟังคำโกหกหรือคำพูดที่ชั่วร้ายตรงกันข้ามถ้าใครก็ตามที่จิตใจของเขาเป็นจิตใจที่ชอบธรรมเขามักจะมีแนวโน้มที่จะปฏิเสธไม่อยากจะฟังถ้อยคำที่โกหกหรือถ้อยคำที่น่ารังเกียจหรือถ้อยคำที่ชั่วร้ายนั้นขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนถ้าเราสังเกตดูมันมีอาการบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือว่าหูเนี่ยมันอ่อนแอลงอะเนาะฟังไอ้หยาบหยาบฟังอะไรไม่ดีฟังนินทาฟังใส่ร้ายป้ายสีแล้วมัน เมื่อก่อนพอพูดดีไม่ดีของคนอื่นใช่ไหมเราก็โอ้โหชอบฟังแล้วก็ จริงโอ้อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอแต่วันนี้เนี่ยแม้บางครั้งก็อย่างนั้นอย่างนั้นเหรอแต่ว่ามันมีแนวโน้มเอียงไปด้านนี้เนาะเอียงไปคือว่าไม่ค่อยอยากจะฟังคำพูดที่พูดไม่ดีถึงคนอื่นพูดนินทาคนอื่นไม่อยากชอบฟังคำพูดโกหกไม่ชอบฟังคำพูดสกปรกคำพูดชั่วร้ายต่างๆมันฟังไม่ได้ยังไงไม่รู้นะไม่ใช่แกล้งไม่ใช่ดัดจริตนะมันฟังไม่ได้เองอ่ะเนี่ยเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยกลายเป็นจิตวิญญาณที่ชอบธรรมซึ่งไม่ใช่เราทำเองนะพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแล้วก็เราก็มักจะทนไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดของคนชั่วร้ายหรือคำพูดที่เลวร้ายหรือคำพูดที่มุสาในสมัยของเยเรมีมาเตือนคนอิสราเอลว่าให้กลับใจใหม่อย่าเอาลูกไปเผาบูชายัญอีกต่อไปให้กลับมาหาพระเจ้าปรากฏว่าพวกนั้นไม่ฟังไม่ชอบแต่ว่าเขาชอบฟังคำพูดของพวกผู้เผยพระวจนะเท็จพวกผู้เผยพระวจนะปลอมพวกปุโรหิตที่บอกว่าทำชั่วไปเลยไม่เป็นไรทำไปเถอะยังไงพระเจ้าปกป้องเราอยู่แล้ววิหารเยรูซาเล็มอยู่ที่เยรูซาเล็มเนี่ยพระเจ้าป้องกันวิหารของพระเจ้าอยู่แล้วศัตรูทำร้ายเราไม่ได้หรอกเนี่ยโอ้ถูกใจมากเนี่ยคำพูดที่โกหกคำพูดที่บิดเบือนคนยูดาห์ที่ชั่วร้ายก็เลยชอบฟังคำพูดที่สนับสนุนความชั่วร้ายของเขาใน1พงศกษัตริย์บทที่21อาหับเนี่ยเชื่อฟังคำแนะนำของภรรยาของมเหสีที่ชั่วร้ายก็คือเยซาเบลให้ทำบาปต่างๆต่อพระเจ้าให้ทำสิ่งชั่วร้ายให้ฆ่าพวกผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าอาหับฟังแล้วถูกใจแล้วก็สนับสนุนอย่างยิ่งเพราะว่าบุคคลที่มีลักษณะคล้ายกันมีแนวโน้มที่จะสมาคมกันได้เป็นอย่างดีหรือว่ารับฟังกันได้วันนี้ลักษณะอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ชอบธรรมหรือยังคงเป็นชีวิตที่อยู่ในความอธรรมอยู่ก็คือว่าการรับฟังสิ่งต่างๆเนี่ยเรารู้สึกยังไงเวลา รับฟังสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจิตใจเราไม่รู้สึกอะไรเลยโอ้นี่ต้องกลับใจด่วนแต่ถ้าเรารับฟังสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันชั่วร้ายมันใส่ร้ายป้ายสีมันทำร้ายคนอื่นมันนินทาคนอื่นแล้วไม่ค่อยสบายใจโอ้ยินดีด้วยท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นคนชอบธรรมแล้วแต่ว่าหากเผลอไปเดินไปทางนี้นะครับก็รีบกลับใจแล้วก็เดินมาในทางที่ถูกต้องคนชั่วร้ายเนี่ยชอบฟังสิ่งที่ชั่วร้ายแต่คนชอบธรรมจะชอบฟังสิ่งที่ประเสริฐและสิ่งที่ดีงามแน่นอนสิ่งนั้นอยู่ในพระคำของพระเจ้า